เดี๋ยวเราพูดเรื่องเซลล์กัลวานิกกันนิดนึงก่อนที่จะเริ่มทำโจทย์ กัลวานิกเซลล์หรือเซลล์กัลวานิกนะคะ เป็นเซลล์ที่เปลี่ยนปฏิกิริยาเคมีไปเป็นกระแสไฟฟ้า ซึ่งจะมีอุปกรณ์ก็คือบีเกอร์2ใบนะคะ แล้วก็ จะมีโลหะจุ่มอยู่ในบีเกอร์ และมีสะพานเกลือนะคะ เป็นทางผ่านของอิเล็กตรอน ซึ่งจุ่มอยู่ในสารละลาย ทั้งคู่นะคะ ก็จะมีสะพานเกลือกับ โลหะนะคะ แล้วก็ อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งที่สำคัญก็คือ โวลต์มิเตอร์ จะเอาไว้วัดศักย์ไฟฟ้านะคะ ระหว่าง สองขั้ว ทิศทางของโวลต์มิเตอร์จะเป็นตัวบอกขั้วนะคะ ถ้าโวลต์มิเตอร์เข็มกระดิกไปทางขวาแสดงว่าอิเล็กตรอนเคลื่อนที่จากซ้ายไปขวา นั่นหมายความว่าด้านซ้ายมือหนูคือขั้วอะโนด และด้านขวามือจะเป็นขั้วคาโทดหรือแคโทด อะโนดหรือแอโนดนะคะ ได้เหมือนกันนะคะ ด้านซ้ายเป็นอะโนดเพราะดูจากเข็มโวลต์มิเตอร์ ด้านขวาคือคาโทดนะคะ อะโนดจะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันเสมอ ที่ปฏิกิริยาออกซิเดชันตรงนี้จะเรียกว่าตัว reduce ถูก ออกซิไดซ์ จะเป็นขั้วที่ออกอิเล็กตรอน เพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนจะวิ่งออกจากขั้วนี้เสมอนะคะ ส่วนคาโทดจะเกิดปฏิกิริยารีดักชัน รีดักชันรับอิเล็กตรอนจะเป็นตัวออกซิไดซ์ถูก reduce รับอิเล็กตรอน R ออกออก รีรับลดประจุบวกจะลดลงนะคะ และทุกครั้งหนูคงไม่สามารถจะวาดบีเกอร์2ใบสะพานเกลือและโวลต์มิเตอร์ได้ เพราะฉะนั้นหนูจะต้องมีตัวย่อตัวช่วย เรียกว่าแผนภาพเซลล์ แผนภาพเซลล์เนี่ยจะมีส่วนที่เป็นขั้วอาโนดอยู่ทางซ้ายมือของสะพานเกลือ ซึ่งสะพานเกลือของหนูเนี่ย เทียบได้กับเครื่องหมาย2ขีดนะคะ ขั้วนี้จะเป็นขั้วอาโนด ซึ่งเกิดวิทยาออกซิเดชันตัว reduce ถูกออกซิไดซ์ออกอิเล็กตรอน ส่วนด้านขวามือนะคะ ก็คือ คาโทดหรือแคโทดรีรับรส แผนภาพเซลล์หนูอาจจะมีขั้วเฉื่อย หรือแพลตินัมนะคะ คือคาร์บอนหรือแพลตินัมก็ได้ เป็นตัวปิดขั้วอยู่ก็ได้ ถ้ากรณีที่สถานะของขั้วนั้นมันเป็นแก๊สนะคะ ก็จะใช้โลหะมาปิด นะคะ มาเอาโลหะแพลตินัมหรือคาร์บอน คือมาจุ่มลงไปอ่ะ เพื่อให้มัน ครบวงจรว่างั้นเหอะ ไม่งั้นแก๊สก็ไปหมดนะคะ เป็นแพลตินัมละกันจะได้ไม่งง ซึ่งไม่ได้ทุกครั้งต้องมีแพลตินัม แล้วแต่นะคะ ถ้าสถานะ aqueous อยู่แล้วก็จะไม่ต้องมีแพลตินัม แล้วนอกจากนั้นส่วนที่หนูต้องรู้เกี่ยวกับ กัลวานิกเซลล์นะคะ นั่นคือเรื่องของค่า E0 E0 หมายถึงค่าศักย์ไฟฟ้า ความต่างศักย์ไฟฟ้าระหว่างขั้ว ระหว่างขั้วอะไร ระหว่างขั้วคาโทดกับขั้วอาโนด ซึ่งสำหรับกัลวานิกเซลล์เนี่ย มันจะออกค่าบวกเสมอ ถ้าคำนวณออกมาแล้ว ถ้ารู้อยู่แล้วว่าเป็นกัลวานิก มันต้องออกค่าบวก ดังนั้นหนูอาจจะไม่ได้ดูออกว่าใครเป็นขั้วอะไร หนูก็จะยังทำได้ เพราะว่าจับ E0 มาก ลบ E0 น้อยได้เลย ถ้ามันขึ้นชื่อว่ากัลวานิก ในโจทย์ข้อนั้นพูดว่ากัลวานิกอยู่แล้วนะคะ ซึ่งกัลวานิกเนี่ยจะต้องออกค่าบวกเสมอบวกและหน่วยเป็นโวลต์นะคะ โอเค เดี๋ยวเราสรุปกัลวานิกเซลล์แล้วเราไปดูโจทย์กัลวานิกเซลล์กันก่อนนะคะ